ผมกำลังถนนโพสีครับ
ถนนโพสี
อันนั้น
วัยรุ่นถนนโพสี
ฮะกำลังซอยอ๋อ
โรงเรียนนะครับ เรื่องเล่น เมื่อร้านนี้ขายดีไหม สดชื่นไหมวันนี้อากาศสดชื่นไหม
สดชื่นนะ
กูตดไปเมื่อกี้เนี่ย
What the fuck? ครับ ผมชื่อปังหน้า เรารีวิวห้องน้ำวันนี้มาคนเดียว ทางซ้ายเป็นขยะผม ขวา ผมฉี่เรื่องความสะอาด ผมให้2 เต็ม 10น้ำคือผมเยี่ยวแล้วน้ำกระเด็นครับผมนะครับคือน้ำมันแรงครับบางครั้งผมเยี่ยวมันก็เด็น
ดูนี่ครับ
อันนี้เสร็จแล้วครับผมว่า
โอ้นี่อยู่
เราไปรีวิวการกดชักโครกผม
ที่ฉีดตูดก็ไม่มีอะครับ
เดี๋ยวผมดู
วางไว้เพื่ออะไรคิดดู
มีที่ฉีดตูด
ที่วางด้วย
มีที่วางที่ฉีดตูดมีทิชชู่มีถังขยะ ดูกันผมว่าความแรงกันแรงแค่ไหนผมไม่เคยเยี่ยวที่ตรงนี้นะครับ
อ๋อก็โอเคนะครับ
กับกลางผมให้6 เต็ม 10ครับผม
ครับมีช่องพิเศษนะครับ
ครับให้ความสะอาด
ตรงนี้เลย คือช่องนี้คุณสามารถนอนได้ทั้งวันเพราะมันเย็นมาก คือหลับสบายมากครับ
ไปต่อ ส่วนสบู่ลองไปเย็น
สบู่ซันซิ
น้ำยาล้างจาน
ข้างในเป็นน้ำยา
ล้างจานผม ล้างเดี๋ยวทีคือมือสากเลยผม เต็ม 10ผมให้ 4ครับผม
ส่วนผมให้2ครับผมไม่ชอบเท่าไหร่
Hello, motherfucker.
ล้างเลย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สับมะกรูด
สับตะไคร้เหรอ
สับตะไคร้ด้วยนะครับ
แต่รอครับแต่รอ
อันนี้ไม่เอา
ไปแล้วครับโดนด่าครับ
เด็ดเอาเอง
มีหนังด้วยเหรอ ไม่รู้
ฟังคั่วกลิ้งห้ามใส่อะไรนะ ห้ามใส่น้ำมัน นะคะเราผัดพริกแกง ที่เราเอาปรุงกับ
Hello again.
ถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ที่เราปรุงกับกะปิแล้วอ่ะนะ ห้ามเติมน้ำปลาเพราะว่ากะปิมันก็มีความเค็มแล้วนะคะ
สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับ
เอ้ยทำไหมทำไหม
กูทำเองใส่หมูเลยใส่หมู ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยมันคือดูเลยครับ
ไม่ชอบเลยครับ
แป้งผมว่าเค็มเลย
กูจามใส่นี่ ก็อย่าจาม
มื้อนี้อร่อยไหม
มื้อนี้ก็อร่อยมากครับ
อันนี้คือได้กินตอนกูกินเสร็จแล้วยังไม่หยุดพูดแล้วผม
จะบอกว่ามีคนมีอะไรสนทนาเขา
สวัสดีครับ SaintPla กีสถาน ทำอะไรอยู่ครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ โทษ ตรงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
หมักลุงครับ
หมักลุงนะครับว้าว
มีช่องกลางแต่มันโคตรฝืดเลย
อันนี้คือสีม่วง
เฮ้ยสวัสดีครับ ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
เตะบอลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอโทษครับ
ก่อนหล่อมากครับผมยิ้มโชว์ฟันเหลือง ยิ้มโชว์ฟันเหลืองครับผมโคตรเท่เลยครับผมโคตรเท่ ส่วนอันนี้คือเขาชื่อไออีครับผม เป็นคนหล่อในหมู่สาวๆเรื่องเขาชื่อบางปอนผม เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นแต่เกิดไทย
เอาตอนนี้เราอยู่ข้ามไหน
ข้ามแปดแล้วครับผมเรามาเล่นเตะบอล ข้ามกีฬา
เหนื่อยมาก
วันนี้เรียนทีมกันอยู่
แล้วไงอ่ะ เขาอยากมีมวย
เฮ้ย เปิดผมฟังทีม DB ดับ ส่งไปตัวกลางผมมีปาล์มเล่นอยู่ ยึกยักผมยึกยักผมไม่ส่งนาที อันนี้แป๊ะผม กระโดดหนึ่งครับผม มันเขากำลังยิงครับผมแต่เขาหาเข้ายิงไม่ได้ อันนี้แป๊ะเขาแล้วผมแป๊ะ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 กล้องกล้องแป๊ะกล้องกล้องแป๊ะกล้องกล้องกล้อง
2 เท่า